ตอนแรกผมก็ยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าผมทิ้งเปียโนมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย ทีนี้ก็กลับมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งก็ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความเอาใจใส่ของครูครับในการสอนในแต่ละ part ในแต่ละช่วง ซึ่งมันจำเป็นมากเพราะว่าผมจริงๆผมจะงงกับในส่วนของเพลงอะไรเงี้ย อีกอย่างคือเรื่องของเนื้อเพลง <laughs> ครูเหวินก็จะให้ผมแบบตีความเข้าใจเนื้อเพลงอะไรเงี้ยให้มากขึ้น
รู้ว่าเขาเคยเล่นเปียโนมาก่อนก็เลยไปดูคลิปต่างๆให้เล่นในคอนเสิร์ตกันอ่ะก็เล่นได้ระดับหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเลยดูว่าอ่ะครั้งนี้เนี่ยที่มาด้วยกันเราจะปรับยังไงดีต้องเพิ่มอะไรให้เขาบ้าง
ดีใจมากๆครับได้เป็นลูกศิษย์ครูเหวินครับผมขอบคุณครับ